ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสขอเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2567 กิจกรรมประจำวันอังคารของทุกสัปดาห์ สกร.ระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงเข้าแถวเคารพธงชาติร้องเพลงชาติสวดมนต์ไหว้พระและมอบหมายภารกิจณห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ 1 สิงหาคม 2567 นางสาวกนกพรแพงศรี นางจีรวรรณสอนสมนึก ครูกศน.ตำบล และนางสาวกุลยานีสุวรรณชัยรบบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอวานรนิวาส เป็นวิทยากรฝึกอาชีพตามโครงการส่งเสริมคุณภาพสร้างสุขให้กับผู้สูงอายุ ในการทำน้ำยาล้างจาน เพื่อฝึกทักษะให้กับผู้สูงอายุและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วันที่ 2 สิงหาคม 2567 นายปิยณัฐ หาบสุวรรณ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เข้าร่วมประชุมชี้แจงการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ ห้องราชพฤกษ์ชั้น 2 สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร วันที่ 5 สิงหาคม 2567 นายสิริวัฒน์เทศประสิทธิ์ ครูสกร.ระดับอำเภอวานรนิวาส ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านและหัวหน้าส่วนราชการอำเภอวานรนิวาส โดยมีนายสุขสันติวิเวก นายอำเภอวานรนิวาสเป็นประธานในการประชุม ณ หอประชุมอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ 6 สิงหาคม 2567 นายประสายมณีวันผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวานรนิวาส และนายอาคมสุรำไพครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับสถานศึกษา ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร วันที่ 8 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส มอบหมายให้บุคลากรสกร.ระดับอำเภอวานรนิวาส ร่วมเป็นวิทยากรตามโครงการฝึกอบรมอาชีพผู้สูงอายุตามแนวทางการสร้างสัมมาชีพชุมชน หลักสูตรการทำยาหม่องสมุนไพร ณ ห้องประชุมกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วันที่ 12 สิงหาคม 2567 นายประสายมณีวันผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวานรนิวาส พร้อมด้วยบุคลากรสกร.ระดับอำเภอวานรนิวาส ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ วัดโนนวิเวกศรีเมืองและหอประชุมที่ว่าการอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ 13 สิงหาคม 2567 นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส มอบหมายให้บุคลากรสกร.ระดับอำเภอวานรนิวาส นำผู้เรียนเข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม โครงงานเรื่อง Power Box ชุดแคมปิ้ง โดยการประกวดครั้งนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส ได้รับรางวัลชมเชยพร้อมเงินรางวัลมูลค่า 9,000 บาท ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษา101 วันที่ 13 สิงหาคม 2567 นายปราศัยมณีวันผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชันชัยพลกองเสงผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสกลนครเป็นประธานในการประชุม ณ สกร.ระดับอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนคร วันที่ 13-17 สิงหาคม 2567 นายสิริวัฒน์เทศประสิทธิ์ ครูสกร.ระดับอำเภอวานรนิวาส ได้รับมอบหมายให้เข้าร่วมการอบรมโครงการพัฒนาหลักสูตรพลิกโฉมครู เพื่อจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 หลักสูตรการรักษาความปลอดภัยอัจฉริยะด้วยกล้องวงจรปิด CCTV ณ ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนมุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร วันที่ 14-15 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ณ วัดสะเกตอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ 14-16 สิงหาคม 2567 นายปราศัยมณีวันผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวานรนิวาส พร้อมด้วยบุคลากรสกร.ระดับอำเภอวานรนิวาส เข้าร่วมโครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ณ โรงแรม PC Grand Palace จังหวัดสกลนคร วันที่ 16 และ 17 สิงหาคม 2567 นายปราศัยมณีวันผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวานรนิวาส เข้าร่วมประชุมโครงการพัฒนาความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กิจกรรมย่อยที่ 3 ประชุมเชิงปฏิบัติการเครือข่ายประชาธิปไตย ณ โรงแรม MJ The Majestic จังหวัดสกลนครวันที่ 17 และ 18 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการเพิ่มศักยภาพผู้เรียนของการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน และเพิ่มร้อยละการสอบผ่านให้สูงขึ้น ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอวานรนิวาส วันที่ 19 ถึง 21 สิงหาคม 2567 นายปราศัยมณีวันผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอวานรนิวาส พร้อมด้วยบุคลากรสกร.ระดับอำเภอวานรนิวาส เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากร หลักสูตรการพัฒนาสมรรถนะจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สำหรับครูกศน.สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมเปรมปรีดาโรงแรม MJ จังหวัดสกลนคร วันที่ 21 สิงหาคม 2567 นายอาคมสุรัมภัยและนางสิริการชัยเชษฐ์ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เข้าร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้การศึกษานอกระบบในโครงการบำบัดอย่างยั่งยืนในพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติด ตามนโยบายเร่งด่วนรัฐบาลของสถานีตำรวจภูธรศรีวิชัย ณ สกร.ระดับตำบลศรีวิชัย อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วันที่ 21-23 สิงหาคม 2567 นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการบูรณาการแผนการสร้างพลเมืองคุณภาพณโรงแรมอวานีขอนแก่นโฮเทลจังหวัดขอนแก่น วันที่ 24 และ 25 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสดำเนินการจัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ด้วยระบบดิจิทัล ณ สนามสอบวิทยาลัยเทคโนโลยีวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ 27 สิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสร่วมดำเนินโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยสสปชตขับเคลื่อนหมู่บ้านเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ไม่ขายเสียงณพื้นที่ตำบลหนองแวงอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครวันที่ 27 และ 28 สิงหาคม 2567 นายประกาศสิทธิ์จิตพิไลเข้าร่วมการประชุมชี้แจงการดำเนินการจัดสอบการประเมินคุณภาพการศึกษานอกระบบระดับชาติหลักสูตรการศึกษานอกระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ณ โรงแรมเดอะพาลาโซรัชดากรุงเทพมหานคร วันที่ 28 สิงหาคม 2567 นางสาวกนกพรแพงศรี ครูกศน.ตำบล ได้รับมอบหมายจากนายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ วัดป่ามหาวันอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครขอบคุณที่รับชมท่านสามารถติดตามเราได้ที่ YouTube Channel ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวานรนิวาส